บางแสน เย้ ลองคิดดูครับว่า มันจะดีแค่ไหนถ้าเราสามารถรวบรวมกิจกรรมส่วนตัวและครอบครัวเข้าด้วยกันนะครับ คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ 2 ของพวกเราแล้วนะครับ ที่เราตั้งใจทำขึ้นมานะครับ เรามาที่บางแสนครับ ครั้งนี้เนี่ยเรามาเนี่ยเพื่อ 3 เหตุผลหลักๆเลยนะครับ ที่เราตั้งใจที่สุดเลย 1นะครับก็คือเรามาฉลองวันเกิดลูกลิงสุดที่รักของเรานะครับ 2 ก็คือเรามาฉลองวันครบรอบแต่งงาน 16 ปีนะครับ ซึ่งตรงกับวันที่ 8 พฤศจิกายนนะครับ เป็นวันที่เราเนี่ยมาพักที่นี่พอดีเลยนะครับ และสุดท้ายเลยเนี่ยสำคัญเลยนะครับ ก็คืองานวิ่งมาราธอน Bangsaen 42 ครับ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกต่างหากออกไปด้วยนะครับ เรามาบางแสนครั้งนี้นะครับ เราก็มาพักที่ Atlantis Manor นะครับ ซึ่งอยู่ห่างจากตัวชายหาดบางแสนนะครับ ประมาณ 10-15 นาทีนะครับ ตัวที่พักเนี่ยจะมีชายหาดส่วนตัวนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เขามีกิจกรรมหลายอย่างนะครับ ให้เล่นนะครับ มีทั้ง surfboard มีเจ็ตสกี มีหลายอย่างเลยนะครับ แต่ว่าเนื่องจากผมเนี่ย ค่อนข้างเน้นมาเรื่องของการวิ่งมาราธอนมากกว่านะครับ ทีนี้เนี่ย เรื่องราวของการผสมผสานกิจกรรมต่างๆนะครับ กิจกรรมครอบครัว กิจกรรมส่วนตัว หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยรวมกันแล้วมันเป็นยังไงนะครับ เชิญรับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้เรามาที่ไหนครับ
ผมไม่รู้ชื่อครับ
<laughs> Atlantis Manor นะครับ อยู่ห่างจากตัวบางแสนเลย ตัวที่เป็นชายหาด
นี่ก็
ไม่ไกลมากนะครับ เป็นโรงแรมติดทะเลสวยงาม
นี่ก็มี
เดี๋ยวเราเข้าไปที่ห้องพัก กันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราลงมาดูวิวข้างล่างกัน ไป เข้าห้องมานะครับ ขวามือเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ
ใช่ครับ
มาวินมาช่วยกันรีวิวแล้ว
โอเคเอาเริ่มจาก
เลยมานิดนึงเป็น
ห้องน้ำ
ห้องน้ำมีอ่างอาบน้ำ
ดูดิครับดูวิวเลยคร
อาบน้ำมีวิวให้ดู
ับ
มีวิวให้ดูแล้วก็นี่
เกาะไปแล้ว
มีลิงให้ดู
เอ้ยใช่ลิงเว้ย
อ๋อ sorry sorry นี่อ่างล้างมือ
ล้างมือถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่างล้างมือ สิ่งอำนวยความสะดวกเนาะเยอะแยะไปหมดเลยมีห้องอาบน้ำด้วยนี่มาดูห้องอาบน้ำ
วิ ธีเปิดครับ นี่ครับโอ้โห
ห้องอาบน้ำแยกต่างหากเลย วิวหัวมุมนะครับ อันนี้จะเป็นห้อง
ลูกโป่งเต็มเลยครับ
หัวมุมพอดีพอดีเลย ขวามือ
เป็นที่ออกนะครับ
ปิ้ง เดี๋ยวออกไปแอร์ดับลูก
โอเค
เดี๋ยวค่อยออกไปเดี๋ยวค่อยออกไปอ่ะด้านหน้าด้านหน้า
ด่าบ้างเลยครับ
เดินมาด้านหน้า มีโซฟานั่งเล่นได้สบายๆนั่งดูทีวีได้นะครับ หน้าห้องเราก็คือชายหาด
ใช่
เป็นหาดส่วนตัวมีวิวให้ดูด้วย
ประชาสัมพันธ์จังหวัดชลบุรีครับ
เอ็นอักเส
ท่านรวงทองศรี
บ
อักเสบแต่ก่อนแข่งแล้วครับ
สุทัศน์ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการพิเศษนะครับ
เจ็บขา
และต่อมาผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอเมืองชลบุรีครับท่านวัฒนาไข่
หาทีมงานครับ อันนี้คือหาทีมงานนะไม่ครบ รอปล่อยตัวนะครับ โซน อะไรวะ
โซน5 4 5
45 45 elite อย่างเราต้อง45ครับผม
เฮ้ยเจอกันอี
เจอ elite ขวัญ elite ขวัญถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ก โย
ถ่ายรูป
เฮ้ย
เย่ เย่
พี่ต้องผ่อนแล้วแหละ
โอ้สุดยอดครับเป็นเกียรติครับได้วิ่งกับคุณหมีนะครับ
สู้ๆครับ
สู้ๆครับสุดยอดครับผม
ครับ
โอเคครับผม มีหมีวิ่งด้วยเว้ย เห็นหมีนึกว่ามีแต่หมูอย่างเรา หมีก็มี อีก100 เมตรอีก100 เมตร ไป100 เมตรสุดท้าย จะเข้าแล้ว จบแล้วจ้า เย้ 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 เช้าวันที่2ของเรา
ใช่ครับ
ไปกินข้าวเช้ากัน พ่อกลับมาแล้ว
ใช่
พ่อไปวิ่ง
ไอวิ่งแล้วก็ได้แล้วก็ได้เหรียญนี้มา
มาราธอนมาแล้วเย้ จบแล้วเย้ อย่าถามหาเวลานะ <laughs> เอาว่าจบก็พอนะ ไปเราไปทานอาหารเช้ากันครับ
ระหว่างนี้เราก็รออาหารเช้าอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำครับไม่ลึกมากเพราะว่ามันสำหรับเด็กครับ แล้วจริงๆตอนนั้นน่ะจะเป็นปาร์ตี้โฟมแต่ว่ามันมีแค่วันเสาร์อาทิตย์ ใครอยากมาปาร์ตี้โฟมก็ต้อง ดูวันดีๆครับต้องมาวันเสาร์นะครับ
สัมภาษณ์เจ้าของช่องเหมือนเดิมครับ
โอ้ อ๋อได้แล้วครับ
เป็นไงบ้างครับ
ก็โอเคครับ
สนุกไหมครับ
สนุกครับ
ชอบอะไรมากที่สุดครับ
ชอบเล่นเกมครับ
ตลกครับ
เล่น Roblox ครับ
ตลกครับ อยากมาอีกไหมครับ
เดี๋ยวดูอยากครับ
เดี๋ยวดูอะไรครับ
เดี๋ยวดูทีวีครับ
เอ้ย เย้ฉลองครบรอบแต่งงาน 16 ปี เย้ อ่ะวันนี้เป็นเย็นวันที่2ที่เรามาถึงเนาะ
ใช่ครับ
วันสุดท้ายแล้วก่อนกลับบ้าน วันนี้เราเลือกชิลๆที่โรงแรมเราจะไม่ไปไหน เอาบรรยากาศตรงนี้แหละ บรรยากาศดีมากพระอาทิตย์กำลังตกดินนะครับข้างหลังเป็นพระอาทิตย์ตกดินสวยมาก
ไม่ข้างหลังจะเป็นพระอาทิตย์ขึ้นดีครับ
สวยมากวิวดีบรรยากาศดี
ไปดีครับ
มีพ่อแม่ลูกลิง
เฮ้ยน้องเก่งเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวมามีลูกลิงนะครับ
เอาคลิปเดียวมาไม่ผิดเลยเหรอ เอาคลิปเดียวไปเลย
เดี๋ยวเรา enjoy บรรยากาศกันก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปทานข้าวเย็นกันไป บางอะไร
Bangsaen
ชายหาด Bangsaen เย้ เจ้าของช่องกินอะไรครับ
ไอติมครับ
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก อร่อยมากเลยครับแล้วก็กินโคนได้ด้วยแล้วครับ ไอติมกินหมดแล้วครับ
ชื่ออะไรครับ
MarWyn Cooler ครับ
แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนี้เราจะกลับกรุงเทพกันแล้วนะ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นการคอมโบรวมทุกอย่างเลย
<laughs>
มาวิ่งมาราธอน แล้วก็มาเที่ยวพักผ่อนฉลองวันเกิดลูกลิง
ใช่ เอ้ยไม่ใช่
<laughs> ฉลองครบรอบแต่งงานกับแม่ลิง
เอ้ย
เอาให้มันครบๆแบบนี้ไปเลย
เอ้ ย
เนาะ
เฮ้ยพักเลย
แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมีคลิปหน้าทำอะไรยังไงก็ไปดูกันใหม่
เยอะ
วันนี้เราก็ประมาณนี้เนาะ แล้วเดี๋ยวเรากลับกรุงเทพกัน
ครับ
โอเค แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย